สืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น สืบสานขนมจีนน้ำยา
เมืองหญิงกล้า
ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน
ตีนด่านเกวียน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้การสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้รับถ่ายทอดมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในเรื่องของการทำขนมจีนน้ำยา ไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
จะเลี้ยงดูปูเสือและทุกสิ่งให้เสร็จจะพาไปกิน
มาเข้าสู่การทำเส้นขนมจีนกันดีกว่า โดยเริ่มแรกให้เราก่อไฟต้มน้ำร้อนให้เดือด เราจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการต้ม จากนั้นให้เราเตรียมแป้งหมักขนมจีน 2 ชนิด แล้วเราจะใส่แป้งหมักขนมจีนชนิดที่ 1 ลงไปในเครื่องตีแป้ง ใช้เวลาในการตี 1 ชั่วโมง เมื่อแป้งนั้นเริ่มเนียนละเอียดแล้วให้เราค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไปทีละน้อยๆ ใช้พายในการนวดเพื่อให้แป้งนั้นเข้ากันมากยิ่งขึ้น เมื่อแป้งนั้นเข้ากันแล้วให้เรานำไปพักไว้ที่ถัง จากนั้นให้เรานำแป้งหมักขนมจีนชนิดที่ 2 ใส่ลงไปในเครื่องตีแป้ง เมื่อแป้งตีจนเริ่มเนียนละเอียดแล้ว ให้เราค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไปทีละน้อยๆ เมื่อแป้งเริ่มเข้ากันได้ที่แล้ว ให้เรานำแป้งหมักขนมจีนชนิดที่ 1 ที่เราตีไปแล้ว มาใส่ผสมกันกับแป้งหมักขนมจีนชนิดที่ 2 จากนั้นเราก็เริ่มนวดนวดเพื่อให้แป้งทั้งสองชนิดนั้นเข้ากันมากยิ่งขึ้น โดยเราจะใช้เครื่องตีแป้งในการนวดแป้งและใช้มือของเราเพื่อช่วยให้แป้งนั้นเข้ากันมากยิ่งขึ้น เมื่อแป้งเริ่มเข้ากันแล้วให้เราค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไปทีละน้อยๆ ทีนี้เราจะเติมน้ำร้อนลงไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งนั้นจะมีลักษณะเหลว เหนียว หนืด ดังที่เราเห็น เมื่อแป้งเหลวได้ที่แล้ว เราก็จะส่งแป้งไปยังเครื่องบีบเส้นดังที่เราเห็นเลย จากนั้นเราก็จะค่อยๆโรยแป้งขนมจีนลงไปในหม้อน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิสูง เมื่อเส้นเริ่มสุกแล้วเส้นก็จะลอยตัวขึ้น ให้เราใช้สวิงตักเส้นขึ้นมาจากหม้อให้หมด แล้วนำไปล้างในน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้ 2-3 น้ำ
เมื่อเราล้างเส้นขนมจีนสะอาดแล้ว เราก็จะทำการจับเส้นขนมจีนใส่ตะกร้า เพื่อนำไปจำหน่าย ถือว่าเป็นการเสร็จในการทำเส้นขนมจีนในวันนี้
เราว่าเราเอาที่เราทำนี่แหละไปน่ะ อาจารย์ เฮ้ย มันดึง อาจารย์ต้องเห็นฝีมือเรา
ต่อไปจะเป็นการทำน้ำยาขนมจีน โดยน้ำยาขนมจีนที่เราจะทำนั้น มีอยู่สองอย่าง คือน้ำยาไก่กะทิกับน้ำยาป่าปลากระป๋อง โดยวัตถุดิบเราจะขึ้นให้ดังรูปนี้เลย ในการทำน้ำยาไก่ให้เราหั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นสับไก่ให้ละเอียด จากนั้นนำโครงไก่ที่เราซื้อมา มาสับเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อด้วยขูดมะพร้าวเพื่อนำไปทำเป็นกะทิ ในการคั้นน้ำกะทิเราจะแยกระหว่างหัวกะทิกับหางกะทิออกจากกัน หั่นวัตถุดิบที่จะต้องใช้ตำเป็นชิ้นเล็กๆ โดยเราจะขึ้นให้ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่จะต้องนำไปตำ จากนั้นเริ่มตำวัตถุดิบต่างๆ ให้ละเอียด เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบต่างๆ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะต้มน้ำกะทิ โดยเราจะนำหัวกะทิมาต้มก่อน เมื่อน้ำกะทิเริ่มเดือดให้ใส่พริกแกงลงไป 2 ทัพพี ต่อด้วยใส่เครื่องแกงต่างๆ ที่เราตำไว้ ใส่ไก่สับลงไป จากนั้นใส่โครงไก่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา และผงปรุงรส ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ที่เหลือให้หมด ต่อด้วยใส่น้ำตาลลงไป 1 ถ้วย คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมหางกะทิลงไปแล้วรอให้เดือด ต่อด้วยใส่ตีนไก่ลงไปในหม้อ และหางกะทิที่เหลือ ใส่ใบมะกรูด ใส่กระชายลงไป ต่อด้วยเลือด จากนั้นรอให้สุก ถือเป็นอันเสร็จสำหรับน้ำยาไก่กะทิ ต่อไปจะเป็นการทำน้ำยาป่าปลากระป๋อง เริ่มแรกให้เราคนปลากระป๋องให้ละเอียด จากนั้นต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ข่าตะไคร้กระชายหั่นลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้า แล้วใส่พริก หอมแดงกระเทียมลงไป นำวัตถุดิบที่ต้มในน้ำปลาร้าเมื่อสักครู่นี้ไปปั่นแล้วนำมาเทลงในหม้อเหมือนเดิม รอให้เดือดแล้วใส่ปลากระป๋องที่เราคนละเอียดแล้วลงไป จากนั้นคนให้ทุกอย่างเข้ากัน ใส่ปลาผง ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรส และปรุงตามใจชอบ ใส่พริก ใบมะกรูด ถือเป็นอันเสร็จสำหรับน้ำยาป่าปลากระป๋อง
จากที่เราได้ทานขนมจีนน้ำยาไก่กะทิและน้ำยาป่าปลากระป๋อง รสชาติสัมผัสของเส้นขนมจีนจะมีความเหนียวนุ่ม ตัวเส้นขนมจีนไม่ติดกัน มาทานคู่กับน้ำยาไก่กะทิ จะมีความหอมมันกลมกล่อมระหว่างกะทิสดกับเครื่องแกง แถมเนื้อไก่ยังมีความเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นอีกด้วย ส่วนน้ำยาป่าปลากระป๋องจะมีความหอมของน้ำปลาร้า มีความเข้มข้นระหว่างเนื้อปลากระป๋องกับเครื่องแกง แถมยังมีรสชาติจัดจ้าน มาทานคู่กับเส้นขนมจีน ถือว่าเข้ากันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
สุดท้ายนี้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน ในเรื่องของการทำเส้นขนมจีน และขนมจีนน้ำยา ยังคงเป็นเรื่องที่ถูกถ่ายทอด สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จากท้องถิ่นสู่ท้องถิ่น ซึ่งมีเอกลักษณ์ของรสชาติ ลักษณะการทำที่แตกต่างกันไป หากคนรุ่นใหม่ใส่ใจที่จะเรียนรู้ ศึกษา สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้ให้สืบต่อไป จะเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างยิ่ง